กรรไกรที่เราใช้อยู่ประจำเริ่มไม่คม ตัดกระดาษ ตัดผ้าเริ่มไม่ขาด ผมมีวิธีที่จะแก้ปัญหาให้กรรไกรเรากลับมาคม โดยวิธีง่ายๆ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ กรรไกรที่เราใช้อยู่ เขาเริ่มจะหมดคมแล้วใช่ไหมครับ แล้วผมจะตัดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ กรรไกรเราเริ่มไม่คมแล้วนะครับ เข้ามั่งไม่เข้ามั่งนะครับ อุปกรณ์ของผมที่จะลับกรรไกรให้กรรไกรเรากลับมาคม เราใช้ฟอยล์เลยครับ ฟอยล์ที่เราห่ออุ่นอาหารใส่ไมโครเวฟ เราก็ตัดไปที่ตัวฟอยล์เราเลย เอากรรไกรเราตัดไปเลยครับ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆกรรไกรเราก็เริ่มกลับมาคมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ลองไปตัดกระดาษที่เข้าไม่เข้าเมื่อกี้ ลองดูเลยครับ เห็นไหมครับ กรรไกรเราก็กลับมาคม กรรไกรเราไม่คม เราเอาไปตัดฟอยล์เลยครับ จะทำให้กรรไกรเรากลับมาคม เห็นไหมครับ เราใช้วิธีนี้ได้เลยครับ กรรไกรเล็ก กรรไกรใหญ่ กรรไกรแบบอื่นๆ เราก็ทำวิธีนี้ได้เลยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจให้ผม ขอบคุณครับ